Welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนเนี้ย สอนได้ทั้งเด็ก สอนนักธุรกิจ สอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ แต่ยกเว้น เขาคนนี้
มองอะไรอะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก H
H
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H ชู
แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอ่ะ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
วิธีอะไรวันนี้เพลงโคโค
I'm good and I'm glad to meet you guys.
ครูเขาบอกว่า เขาเป็นโก้ ไปติดเตาแก๊สมาทอดปากกาย
Okay, let's interview.
โอเค ตั้งโต๊ะแดกเลย ครูเขา
วันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อยสามคน
How are you? How are you? How are you?
Hey, Who are you?
อยากได้อ่ะ อยากได้บ้าง
그러니까 You okay? 귀엽대
ใครทำบัตรรูปใครกันบ้างคะ
유미 봐. 유미가 내 발가락을
ทำรูปลิซ่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าเราอะ <laughs> 깜짝이야. <laughs> ไปดูลิลิฟิล์มบ้างยังคะ <laughs> บัตรสวยใช่ไหม หนูก็ว่าบัตรสวยค่ะอยากได้มากเลยเดี๋ยว กลับไปไทยเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างเดี๋ยวกะจะไปทำ ไม่รู้เขาจะยังมีบัตรให้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้คน <laughs> เก็บไว้ให้หนูด้วยได้ไหมอะ <laughs>